มื้อนี้มาเปิดราคา ราคาควายเด้อครับผม คอก ตาที่ยังครับ
เจริญ
ตาเจริญเนาะ
บ้านนาทราย
ตาเจริญบ้านนาทราย
ตำบลวังบาน
ตำบลวังบาน
อำเภอลมเก่า
อำเภอลมเก่า
จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์อ่ะพ่อเบอร์โทรนะครับผม
083 959
083 959
7818
7818เดี๋ยวไอ้ ที่ขึ้นเบอร์โทรให้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ะเพราะเอาตัวนี้ก็นะตัวจูงอยู่นะครับ
สองตัวนี้ตัวละ60,000 65,000
เบิ่งไฮเหมือนกันเนาะ
65,000
แม่นางเนาะ
แม่นางมานได้ ตัวนี้มานได้7 เดือนแล้วตัวนี้
มา7 เดือนแล้วเนาะมวยออกแล้วเนาะออกแรงนี่ก็ออกเนาะพ่อเนาะ แม่มานสาว
มานได้7 เดือน
ไอ้65ดิพ่อ
65
65ตัวรองได้บ่ครับ
ลองได้เล็กน้อย
ตัวรองได้เด้อครับผม65ตัวรองได้นะครับ
ตัวนี้ ก็65คือกัน
ตัวนี้ก็65คือกัน อันนี้ก็แม่นางสาวน้อยกันบ่พ่อ
นี่มันท้องได้8 เดือนแล้วสาวน้อย
ท้องได้8 เดือนแล้วสาวน้อย เกมจำอยู่เนาะพ่อเนาะ
นางลูกเล็ก
นางลูกเล็ก นางลูกเล็กถึงซ่องเนาะพ่อ สองตัวนี้เด้อครับผมตัวละ65ตัวละ65ราคาต่อรองได้
ลองได้เล็กน้อย
ยังตัวใดเปิดพ่อตัวนี้บ่ ตัวนี้ แม่นางคือกันบ่พ่อ
แม่นางแม่นาง แม่นางคือกันตัวนี้
ตัวนี้จักเดือนแล้วพ่อ
มันตัวนี้8 เดือนแล้ว
ตัวนี้ราคาใดพ่อ
ลองไว้105,000ตัวนี้
ตัวนี้10กับอีก5,000เด้อครับผม
ตัวลองได้เล็กน้อย
10 กับอีก5,000ให้สนใจก็อัน
แต่ มีตำหนิตัวนี้ตัวนี้ มีตำหนิน้อยนึง
มีตำหนิหน่อยนึงครับผมอ้าวตำหนิ
ห่าง
เบิ่งตำหนิเด้อครับผมเด้อ ผู้ใดมักรับได้ก็โทรหาเพื่อนเด้อครับผม
ห่างดอก หน่อยนึง
ห้างนอกหน่อยนึง มีตำหนิที่หาง
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อัตลักษณ์ได้นะครับตาแต้มแก้มจ้ำ สวมถุงน่อง 10กับอีก5,000ผู้ใดมักก็ โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งได้เด้อครับผม ตาเจริญเนาะบ้านนาทรายนะครับเดี๋ยวผมอีกขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อครับผม มี แม่นางซ่าแม่เด้อครับผมแม่นางซ่าแม่ ตัวนั้น65เด้อครับผม65 2ตัว65 2ตัวผู้ใดมาก็ มาถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับผม ตัวนี้จองแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่มาขึ้นจองแล้ว
ตัวนี้เพิ่นจองแล้วเนาะกูไม่โลกเด้อ นี่ แม่ใหญ่นี่ ปิดไปแล้วครับแม่ใหญ่ ยัง แม่นาง ใหญ่ตัวนี้นะครับ 15,000นี่ก็มาต่อรองกันเองเด้อครับผม
หน้าเข้าดีออกคันซ้อน
หน้างามนะครับ หน้างามเขาคันซ้อน ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อ6 เดือนนะพ่อ
แปด
8เนาะ
แปดเดือน
8แล้ว8 เดือนแล้วเด้อครับ8 เดือน เอาไปก็ได้ไปลุ้นเลยเนาะ
8 เดือน
ตัวนี้ท้อง พอทางไหนพ่อ
ฮะ พอบ้าน
พออันขุมคุ้งนี่เนาะ
พอคุ้มฝูง
ผู้ใดที่ไอ เอาไปพัฒนาต่อก็เนาะติดต่อเพิ่นได้เนาะ มีตัว แม่นางใหญ่ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับผม คอกตาเจริญนะครับ บ้านนาทรายนะครับ อะไรสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้เนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ